อย่าพึ่งมา ไอ้เวรนี่ เสร็จผิดอันหนึ่ง เฮ้ย เสร็จ
Scope mode has been initiated.
มา
All the animatronics have been deactivated for easier transport.
กูจะเสร็จ
Please, leave the room going through the right hall to start the animatronics transportation.
โอเคเดี๋ยวมันบอกว่าเดี๋ยวจะมีหุ่นยนต์มารับตัว ไอ้ตุ๊กตาตัวนี้ไปนะครับมันบอกว่าระบบได้ปิดการใช้งานของหุ่นยนต์ทุกตัวที่อยู่ในนี้ไปแล้วนะครับ เพราะว่าหุ่นยนต์จิ๋วๆพวกนี้จะย้ายหุ่นยนต์ ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่รู้มันชื่ออะไรจะย้ายไปที่ไหนก็ไม่รู้หน้าตาพวกมึงก็แอบร้อนๆอยู่นะ ใช่แล้วพวกคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงกลับมาเล่นอีกรอบเพราะว่า ครั้งที่แล้วผมมาถึงตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยผมมาถึงตรงนี้ใช่ไหมแล้วผมกดออก ใช่ครับ <laughs> มันไม่เซฟให้ผมนะผมต้องมาเล่นใหม่เมื่อกี้ที่พวกคุณเห็นไปเมื่อกี้นะ ทำไมทางมันดูแบบไม่ปลอดภัยเลย <laughs> ทางแบบนี้มันไม่ปลอดภัยเลยในเกมผีอะ แค่นี้เลยเหรอ โอเคไปที่ด้านล่างนะเขาบอกว่ากดไปที่ด้านล่างนะด้านล่างอยู่ไหนอะกดอะไรอะ นี่เหรอ กดแล้วอะ โอ้ลิฟต์ระบบใบพัด โอ้โห ไอ้คำแห้งเลย ฮะ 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 เฮียแล้วครับวัยรุ่น จบเกมราตรีสวัสดิ์พักผ่อนกันได้เต็มที่ทุกคนเจอกันตายละตัวละครหลักเรา ยังไม่ตายเหรอ กูนึกว่าจะตายกูไม่อยากเล่นแล้ว <laughs> กูไม่อยากเล่นต่อแล้วหูน้ำแดงหกเต็มเลยอะ เสียงอะไรแฉบๆแฉบๆ และไอตัวที่มันหัวเราะแฮ่ๆๆมันไปไหนกันหมดวะ <laughs> มันตายหรือเปล่ากูถามแค่นั้นมันตายด้วยไหม หรือว่ากูว่ามันไม่น่าตายหรอก ว้าว ว้าว แลดูแล้วเป็นสถานที่ที่ไม่น่าปลอดภัยสักเท่าไหร่อ่ะเอาละไปกันเนี่ยวัยรุ่น ผมคิดว่ามันน่าจะโดนตุ้งแช่สักจุดแหละ มันต้องมีตุ้งแช่ถ้ามันไม่มีนี่มันไม่ใช่เกมผีอ่ะ ไม่มีเลยเหรอ กูสาเตรียมใจ ฮัลโหล ฮัลโหล ทางนี้ก่อนดีกว่า เฉพาะหุ่นยนต์ robot เท่านั้นที่จะเข้าได้เหรอ ไอหุ่นยนต์จิ๋วๆเนี่ยนะ เราเพิ่งปิดระบบไอตัวหุ่นยนต์ไปใช่ปะแสดงว่ามันไม่เกี่ยวกันเปล่าวะ เพราะว่าไอพวกนั้นก็เดินได้นะ อ๋อคุณต้องไปไหนเนี่ย มีแต่หุ่นยนต์พวกนี้ แล้วกู ต้องไปไหน เฮ้ย เฮ้ย กูเห็นอะไรแวบๆตรงเมื่อกี้มัน กูดูไม่ค่อยดีมั้งมันเหมือนแวบๆนะ <laughs> กูยังไปทางนู้นดีกว่าโอ้ทางตันอะ มันมีสักตัวตรงนั้นอะ กูต้องเดินไปเหรอกูว่ากูไม่น่าจะเดินไปนะ ไอ้เชี่ยเอ้ย เสียงอะไร ไฟฉายเราไปไหนอะ ฮะ พนุ่มไฟฉายผมไปไหนอะ ทางตันอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมึงโหลดแหละ โหลดผีเหรอ ว้าวเดี๋ยวนะ นี่มันเป็นหุ่นยนต์ที่เราเพิ่งเจอมาไม่ใช่เหรอ นี่คืออะไร เฮ้ยทำไมมันขยับได้วะ นี่มันเป็นอะไรหรือว่ามันเป็นตัวที่ เมื่อกี้วะ บอกได้คำเดียวว่าชีพหายครับ คือมึงจะออกมาเหรอ โอเคกูรู้เลย สภาพนี้ มึงจะรอหาป้ามึงไม่วิ่งดิ <laughs> วิ่งดิมึงรอทำเหี้ยอะไรล่ะ ละ อ๋อต้องหมุนด้วย คือเป็นไฟฉายแบบหมุน โอ้โซลาร์เซลล์ โอ้โห โกดังเก็บของ เชี่ยแม่งยังหลอน ทางออกอยู่ทางขวา ทางเปิด เครื่อง ปั่นไฟ อยู่ทาง ออกทางซ้ายทางเปิดเครื่องปั่นไฟอยู่ทางขวา เส้นอะไรอ่ะ เฮ้ย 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 มันมีกี่ตัววะ อะไรมันแก๊กแก๊กแก๊กหลังกูวะ เคลลี่เดท โต๊ะของเคลลี่ โต๊ะเคลลี่มีอะไร โอ้เชีย โอ้โห กูเริ่มไม่กลัวแล้ว กูเริ่มจะคิดอยู่ว่ากูจะผ่านยังไงวะเนี่ยเขาจะเลินอะไรล่ะเขาจะเดินลาดตระเวนแถวแถวโกดังเก่านี่แหละนะ เพื่อตามหาคุณ กูรู้แล้วแหละสภาพมึงเนี่ยเสียงตีนของคุณหรือว่าเสียงคุณวิ่งหรือว่าจะเป็นเสียงชาร์จไฟฉายของคุณนะถ้าเขาได้ยินน่ะเขาจะวิ่งมาหาคุณกรุณาออกห่างจากเขาด้วยด่วนเลยแหละผมว่านะกูรู้ไปเลยแหละ <laughs> คุณรู้ไปเลยแหละสิ่งที่กูต้องทำอ่ะหากคุณต่อฟิวไฟฟ้าเนี่ยนะฟิว ผิดนะเขาจะได้ยินเสียงฟิวที่มันผิดด้วย คุณพยายามวิ่งออกห่างจากเขาเพื่อทำให้เขาไม่เห็นคุณ แล้วก็อย่าทำเสียงดังโอ้กูรู้แล้วแหละเป็นคำเตือนที่ไม่ค่อยเตือนกูเท่าไหร่ ก่อนที่จะไปไอ้ generator room เนี่ยนะผมว่าต้องหาฟิวตามที่มันว่าก่อน มันบอกว่าได้ยินเสียงอย่างเดียวใช่ปะ งั้นแสดงว่าไฟมันก็ไม่เห็นดิถ้าเราเปิดไฟ มีตัวเดียวใช่ไหม โต๊ะแอนจี้อะโต๊ะแอนจี้บอกอะไรเราอะ แก้บั๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะโอ้โห แก้บั๊กได้สุดยอดจริงๆแอนจี้ กูไปแล้ว เฮ้ยอะไรอะ อะไรวะ เจอคอมพิวเตอร์ แต่กูไม่รู้ว่าทำอะไร โต๊ะซูซี่โต๊ะซูซี่ทำอะไร เฮ้ยแต่เส้นมันสีเขียวแล้ว กูต้องทำอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจเลย แพทริก เฮ้ยมันมาว่ะ นี่ทางออกแน่ๆ ตกใจหมด แล้วกูต้องทำอะไรอันนี้อ๋อเรามาอยู่ตรงนี้แล้ว นี่น่าจะเป็นห้องอันนั้นปะ อ้าวอะไรวะเนี่ย ถึงใครเหรออ่านว่าอะไรวะ ถ้าคุณต้องการนะหวัดดี ถ้าคุณต้องการการ์ดนะ อ๋อให้กูได้อ่านก่อนได้ไหมอ่ะ เหมือนมันจะบอกว่า การ์ดมันหายเปล่าวะถ้ามันต้องการการ์ดก็ไปเอาการ์ดที่โต๊ะมันน่าจะมั้งไม่รู้วะ กูอ่านไม่ทันอ่ะมึงแดกกูก่อน โต๊ะไหนวะ โต๊ะมึงอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยเจอคอมกันนะเฮ้ยหรือกูรู้วิ่งวนวะเนี่ย อะไรอ๋อนี่ไง อ๋อนี่ไงอ๋ออันเดิมเลยไปเอาอ๋อการ์ดมันหายแต่สามารถใช้การ์ดของฉันได้นะไปเอาการ์ดของฉันที่โต๊ะ ฉันคุยกับโรเจอร์แล้วนะ เขาบอกว่าไม่มีปัญหาโต๊ะของฉันอยู่ที่ การ์ดของฉันอยู่ที่โต๊ะจากจอนเหรอ เราต้องไปโต๊ะไอจอนเหรอ โต๊ะจอนอยู่ไหนอะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูรู้โต๊ะมึงปะเนี่ย นี่เหรออเล็ก โต๊ะมึงอยู่ไหนวะนี่ไอ้จอน นี่ไอ้จอน ไอ้ชี้ยเพิ่งมานะ โอ้ชี้แล้วกูขออ่านก่อนได้ไหม เฮ้ย โอ้ย เชี่ยแล้วกูอ่านไม่เจอ คีย์การ์ดของฉันนะอยู่ด้านล่าง ลิ้นชักโต๊ะนะ ฉัน ไม่เชี่ยมืดชิบหายเอาอะไรวะ ฉันว่าลองหาอะไรมาเปิดก็ได้นะมันอาจจะติดอยู่อ่ะฉันว่าฉันมีไอ้ชะแลงนะ มึงลองหาชะแลงดูที่โต๊ะของกูอ่ะหรือว่าถ้าไม่มีมึงก็ ไปหาจากโต๊ะอื่น เหี้ยมากก็ไม่ได้กุญแจอีก ไอเด็กเหี้ยไปหาชะแลงจากไหนอะ โต๊ะมึงไม่มีชะแลงเหรอ โต๊ะมึงมีชะแลงเปล่า โต๊ะใครมีแฉลงบ้างวะ พี่ครับ โต๊ะผู้ใดมีแสลงบ้างเฮ้ยนี่ไง อายเด็กเหี้ยขอบคุณแซมสำหรับแสลงที่ดี ปัญหาต่อไปคือโต๊ะไอจอนแม่งอยู่ไหนวะ เฮ้ยโต๊ะไอจอนกูเจอแล้ว มันเสียงดังปะเนี่ย เฮ้ยเก็บดิ เอาเก็บปะเก็บดิ มึงเก็บยังไงอะมึงเก็บอะเก็บดิ เฮียแล้วเก็บไงวะแล้วมันกดเก็บอะไรอะตัวอะไรอะเดี๋ยว เอาแฉลงก่อน โอ้โห เอาทิ้งหมด ต้องเอาคีย์ไปที่ประตูอันเดิม กูติดแล้ว กูติดแล้วกูติดแล้วมันมา ไม่มีใครอยู่ ไปยังวะ เงียบแล้วน่าจะไปแล้วไปไหนฮะ มันคงไม่เข้ามาข้างในใช่ปะ ไม่รู้ละกูเปิดไฟก่อนละ มันได้ยินเปล่าวะ ล็อกหมด กูเศร้าแหละ อ๋อต้องเปลี่ยนนี่เหรอ อะไรวะ ทำไมกูดู <laughs> ไม่เข้าใจอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ โอ้ยมึงมาทำเฮียอะไรเนี่ย คืออะไรวะกูต้องเปลี่ยนอะไรอ่ะ อ๋อ รู้แล้ว เปลี่ยนฟิลตรงนี้ตามหน้าจอ ไอ้เชี่ยนี่ขยันเดินจัง มันเดินไปโซนอื่นบ้างนี่ กูยังงงอยู่เลย เฮ้ย ไอ้ที่ตกข้างล่างนี่คือตรงนี้ดิ ใช่ปะตรงกลางอะ โอเคไอ้สัส พ่อมึงไม่หายใจ มันจะเห็นกูเปล่าอ่ะ มันมาส่องไฟตรงนี้อ่ะ คือ ไปก็เฮียละไปก็เฮีย เกือบตายเฮียโอ้ย ไปยังครับ วัยรุ่นไปแล้วใช่ไหม แม่งเขียวอยู่ข้างล่างกูบวกอยู่ข้างบนกูใส่ผิดตัว เฮ้ยนี่ไง บวกเป็นสีเขียว ตรงข้างล่างเป็นสีชมพูเฮ้ยนี่ถูกแล้ว ใช่ปะ เฮ้ยถูก น้ำเงินล้วนน้ำเงินล้วนอันนี้ อ๋อถูกพ่อ ถูกพ่อมึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษฟ้าตรงกลาง นี่ปะ โอเค yes หนึ่งอัน โอ้ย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 อย่าเพิ่ง มันมีกี่จุดวะถ้าเท่าที่เห็นเมื่อกี้มี3จุดนะ มึงอย่าหายใจแรงดิ ลบเหลืองลบเหลือง ลบเหลืองนี่ปะ ลบเหลืองใส่สีแดง อย่าเพิ่งมานะ ชมพูบวกน้ำเงินถูกละ เหลือ ชมพูบวกชมพูบวกนี่ป่าวะเฮ้ยนี่ เศษ2จุด ก็ไม่ได้ยากนะ <laughs> ก็ไม่ได้ยากนะ งั้นหนึ่งอยู่ไหนวะ มึงคงไม่ตัดมันตรงกลางปะ อีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะ อันหนึ่งอยู่นี่ปะ อีกอันหนึ่งอยู่นี่ฮะ แต่มึงอะอยู่ไหนผีอะ ช่างแม่ง เหลืองบวกเหลืองบวก ใส่สีแดง ถูก เขียวบวก เขียวบวกเขียวบวกเขียวบวกอันนี้คืออะไร นี่ปะ ไม่ใช่ โอ้ยแม่งมาว่ะ เชี่ยแม่งมา แม่งมาแอบตรงนี้รอดป่าวะ เฮ้ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่ปะ นี่น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน เหลือเขียว ฟ้าบวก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 นี่ป่าวะ ถูกยังไงต่อ ประตูเปิดเหรอ มันอยู่ไหนอะ กูเศร้าแล้ว ขึ้นนี่ เย้ไม่ยากเลย กระงปองกูขึ้นแล้วแน่จริงมึงตามมา มาแล้วเหรอ อ่ะทำไมมีสองทาง อะไรอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ กูเห็นถึงความชิบหายอ่ะ โอ้โห ดูทรงแล้ว โอ้น่าจะชิบหาย ไม่ต้องอ่านกดเริ่มเข้าไปเลยแล้วก็วิ่งเข้าไปหามันเลยแล้วก็จบคลิปนี่ครับโอ้โหอะไรเนี่ยตัดจบแบบอย่างนี้เลยใช่ไหม เราเล่นกัน2ด่านแล้วนะครับผม เสียงเพี้ยนเลยเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมาต่ออีก2ด่านสุดท้ายนะครับคลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับเพราะว่าผมเก่งนะมันก็เลยสั้น คือไม่ใช่นะครับด่านมันสั้น <laughs> เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าอีก2ด่านสุดท้ายนะครับพวกคุณก็ ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับถ้าไม่ช่วย2ด่านสุดท้ายอาจ จะจางหายไปแล้วก็ไม่มีฉากจบแล้วนะครับคุณก็ไปลองเล่นเองก็แล้วกัน <laughs> วันนี้ชิวๆอ่ะเนาะ ชิวเปล่าวะ ไม่น่าชิวอ่ะ